และขอเชิญทุกท่านได้พบกับคุณพิทยาธรจำปาเลิศกันค่ะ
ทำอาชีพอะไร
วันแรกเลยค่ะพอพรุ่งนี้เช้าแกเรียกแล้ว
ครับ
นะเดี๋ยววันนี้ช่วยไปสั่งฆ่าวัว6ตัวนะ
โอ้
มึนค่ะเขาบอกว่าไปสั่งฆ่าวัวเราก็งงก็จำเป็นต้องไปเพราะว่าอยู่กับเขาไม่มีที่อยู่ค่ะทั้งสองคนพี่น้องกับพี่ชาย
อ๋อ ไปอยู่บ้านเขาแล้วเนี่ย ครับ
ก็ต้องไปไปถึงก็จะมีลูกน้องเป็น
เป็นลูกมือ
มุสลิม
โอ้
เป็น หลายคนประมาณ 4-5 คนไปถึงว่าคุณบ้างวันนี้6ตัวนะ
ครับ โอ้ทุกวันอย่างนี้เห็นสภาพที่มาร้องไห้ก็เห็น
ทุกวัน ค่ะ วัวเนี่ยค่ะก่อนที่คือตัวนี้ถูกฆ่าแล้วใช่ไหมอีก 3-4 ตัวรออยู่เนี่ย
อ๋อ
น้ำตาของวัวนะคะไหล
อ๋อ
เหมือนกับว่าขอชีวิตอะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะทำไม่ได้
อ๋อ เราก็ต้องสั่งเขาอย่างนี้
ต้องสั่งเขาค่ะ
กี่ปี
7 ปีเต็มๆค่ะ
โอ้แล้วบอกเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองเชื่อว่าเรื่องกฎแห่งกรรมมีจริง ก็คือเรื่องของพี่เขยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพี่เขยค่ะ
เป็นนะครับที่เห็นเหตุการณ์แล้วทำให้เราเชื่อ
วันนั้นพี่เขยเนี่ยไปได้ไปซื้อวัวมาฝูงหนึ่ง
ครับ
ทางบ้านคือเป็นเจ้าใหญ่จะต้องซื้อเป็นฝูง
ครับ
ทีนี้ในฝูงนั้นนะพี่เขยเข้าใจว่าวัวตัวเนี้ยจะกำไรมาก
ครับ
เพราะมันอ้วนมาก มันอ้วนจนแปะๆภาษาว่าอ้วน้อ้วนพลีค่ะกำไรแน่ตัวนี้ฉันกำไรแน่นอนก็พอมาถึงพรุ่งนี้เช้าก็บอกเฮ้ยนาตัวนี้ฆ่าก่อนนะ
อ๋อ โอ กำไรแน่เลยนะอ้วนอย่างนี้ ครับ ครับ
ในขณะที่สั่ง แกก็พูดนะคะซดเหล้าไปในตัวนะคะดื่มไปกระทิงแดงเหล้าดื่มไปพอดื่มไปเสร็จ
อ๋อดื่มไปด้วย ครับ
ลูกน้องก็ฆ่านะคะเชือดคอก่อนแล้วก็ขึงสีเท้าพอขึงสีเท้าเสร็จ ก็เตรียมจะถลกหนังใช่ไหมคะก็ผ่าตรงกลางตรงท้อง
ครับผม อืม
โทษนะคะคุณทั้งหลาย ลูกของวัวค่ะหล่นลงมาดัง ปุ๊ก
อ๋อที่อ้วนๆนี่คือมีลูก
ค่ะ มีลูกในท้องค่ะ
อ๋อ
โอ้โหพี่เคยโกรธมาก
โกรธเลยเหรอ
โกรธแบบ
อืม
สุดขีดอะค่ะพอโกรธเสร็จ
จับ
ไปดึงมือดึงมีดจากลูกน้องมานะคะ
ครับ
ไปดึงมีดจากลูกน้องมา พอดึงมาเสร็จก็มาเสียบไอ้ตาวัวก็มองคืองงอะคือตัวเองหล่นมาเพิ่งลงมาจากท้องแม่ก็งงนะคะ
เพิ่งลงมาจากท้องแม่ อืม
ก็มองตาปุ๊บพี่เคยไปจับมีดมาถึงก็เสียบเข้าไปข้างละตา
โอ้
ไอ้เลือดของลูกวัวนะคะกระเด็นใส่ตัวของตัวเองเนี่ยเสื้อนี้เลอะหมด
โอ้ หายโกรธยัง
ยังไม่หายค่ะ
เออ
ก็พูดภาษาชาวบ้านก็ด่าแบบหยาบๆ
ด่าหยาบๆไปเลย
ค่ะ ยกลูกวัวมาวางบนเขียงทางบ้านเราจะเรียกว่าเขียงเนื้อนะคะ
แข่งเนื้อครับ
ดึงค่ะในขณะอาจจะลูกวัวก็ครวญครางโอ้อาแบบว่าเสียใจเจ็บเจ็บเจ็บมากเพราะตาถูกมีดทิ่ม
ครับ ครับ
ก็ดึงแขนมาสับขาหน้าก่อน
จับขาหน้าอีก
ขาหน้าตึ้งขาที่สองตึ้งแล้วก็สี่ขาเสร็จ
สี่ขาโด
ทีนี้ก็ หัวเลยค่ะ
โอ
แกบอ้กว่าในเมื่อมันอ้วนมากกูจะต้มซุปกิน
โอ้ ด้วยความโกรธ
วันนั้นเป็นวันที่พี่นาม บอกไม่ถูกค่ะมัน
เศร้า
เศร้ามากสะเทือนวันนั้นทั้งวันทำอะไรไม่ถูกค่ะบอก
สะเทือน จนมาเห็นกรรมตาม
ไม่เกิน3 เดือนค่ะ
ไม่เกิน3 เดือน
แกจะอยู่ตรงข้ามพี่นาพี่นาจะแล่เนื้อฝั่งนี้แกก็จะแล่ฝั่งโน้น
ครับ อ๋อแรงอย่างเงี้ย
เราจะต่างคนต่างแล่พี่นาก็แล่เขาก็แล่ช่วยกันแล่ช่วยกันช่วยกัน
ครับผม
สักเดี๋ยว พอเงยขึ้นเอ้าทำไมแกเอามีดไปแทงในตา
ตัวเอง
ค่ะแกแล่แล่ไปพอแล่ปุ๊บหลุดจากแล่ปุ๊บแทงเข้าตา
หรือว่าแก้สะกิดหรือว่าลึก
พัว ไม่มีค่ะเข้าไปตามรอยของมีดเลยเพราะมีดแล่เนื้อนี่ปลายจะแหลมมากนะคะ
โอ้ ว้ายเสียว
พัวเข้าไปเลยพี่นาก็คืองงค่ะงงอุ้ยอะไรเนี่ย
เกิดอะไร
คืองงเพราะเราเห็นตาวัวแล้วมาเห็นตาแกภาพนั้นมันซ้อนทันทีค่ะมันซ้อนความรู้สึกว่าเอาแล้วมาแล้วกลับคือแต่ว่ายังตอบตัวเองไม่ได้
นั่นนะ ภาพหนึ่งแล้วมีภาพที่สองอีก
ค่ะ ภาพที่สองก็คือ <coughs> มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันพระนะคะ
ครับ
เขาสั่งลูกชิ้นมากพี่นาก็วันนี้ต้องทำยืนทำลูกชิ้นอยู่ลูกน้องก็หยุดนะคะแกมาจากไหนไม่รู้เมามา
ครับผม เมามาด้วย
ค่ะเมามาด้วยอีกมือก็สูบบุหรี่เดินเข้าบ้านมาวันถึงเฮ้ยนา
ครับ
เองวันนี้ไม่หยุดเหรอลูกน้องไปไหนหมดบอกว่าลูกน้องให้เขาหยุดมั่งไงนะนวยหนูต้องทำลูกชิ้นส่งแกบอกมาเดี๋ยวช่วยบดเนื้อนะคะ
ครับผม ครับ
แกก็มาถึงไอ้เครื่องบดเนื้อก็บดไปบอกน้านวยเป็นไรเดี๋ยวหนูทำเองน้านวยไปนั่งเหอะแกก็จะช่วย
ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้แกช่วยมือนึงก็สูบบุหรี่
ครับ
มือนึงก็บดเนื้อโทษนะคะท่านตรงที่ใต้ของบดเนื้อไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวนะคะไม่มีน้ำเลยนะคะก็คือยืนแห้งๆธรรมดา
อ๋อ ครับ ครับ
แกบดไปไม่เกิน10 นาที อยู่ๆไม่ทราบว่าน้ำมาจากไหน
เออ
น้ำใต้ที่บดเนื้อนะคะไม่ทราบว่ามาจากไหน
ครับ ครับ
<coughs> แกก็สูบบุหรี่ไปแต่ไม่รู้ทีว่าตัวเองอ่ะขาตัวเองอ่ะลื่นลงไป
ครับ
ขาลื่นไปข้างหนึ่งมือน่ะลงไปที่บดเนื้อและยังไม่รู้นะคะความเมากับความสูบบุหรี่สักเดียวเฮ้ยนาทำไมมือมีแต่เอ็น
เออเมา โอ้
โอ้โหพี่นา
ผลสุดท้ายมือนี้ก็คือ
ค่ะถูกตัดเลยค่ะ
ตัดข้อมือ
ตัดทิ้งเลยค่ะหมดเลยค่ะค่ะแบบที่คือตัดตรงวัวตรงไหนก็คือตัดตรงนั้นนะคะตัดตรง
โอ้เหมือนที่ดูเหมือนลูก โอ้เอาละครับโอ้โหฟังแล้วเสียวเสียว
กรรมปัจจุบันพี่เขยเอามีดจิ้มตาลูกวัวเห็นไหมมันน่าศึกษาทั้งนั้นแหละ จนตาบอดแล้วสับเป็นชิ้นๆต้มกิน ทำให้เอามีดมาจิ้มตาตัวเอง บอดเพราะกรรมมันบันดาลถึงเวลาเนี่ย กับกรรมฆ่าสัตว์ในปัจจุบันจึงทำให้เครื่องบดลูกชิ้นบดนิ้วตัวเองนี่ ยิ่งมันได้รับคำแนะนำว่าสัตว์คืออาหารของมนุษย์ ถ้าฆ่าสัตว์อย่างนี้ไม่บาปเพราะมันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ไอ้นี่มนุษย์มันคิดเองมั่ว ลองสัตว์มาคิดอย่างนี้มั้งมนุษย์เกิดมาเป็นอาหารสัตว์ เพราะนั้นมนุษย์มีสิทธิ์ ไอ้สัตว์มีสิทธิ์ที่จะดูดเลือดจากมนุษย์ มาแล้วยุงก็เข้ามาดูดอย่างนี้ห้ามตบมันนะ แต่ว่าเกิดมันอ้างว่าไง ฉันเป็นยุงฉันมีสิทธิ์ ดูดเลือดของมนุษย์เพราะเลือดของมนุษย์คืออาหารฉันอย่างเงี้ย เพราะนั้นเวลามาดูดต้องขอบใจมันนะ มันดูดขาไปสักอึกเดียวอิ่มเดียวอย่าไปถึงลงโทษประหารชีวิตพวก